สวัสดีค่ะคุณครูเอกปฐมวัยทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่ใช้สอบครูปฐมวัยนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงคืนหมาหอนวันหมาหอนกันเลยนะคะ ทุกคนต้องคือไฟลุกแล้วนะคะ ต้องไฟลุกต้องเข้มข้นแล้วนะคะ นิ่งไม่ได้แล้วนะทุกคน วันนี้ก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันนะคะ เป็นการแบ่งปัน เป็นการติวร่วมกันก่อนไปสอบนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราก็จะมาเข้าประเด็นกันเลยนะคะ ประเด็นสอบกระทรวงศึกษาธิการได้มีคำสั่งเลขที่ หนึ่งสองสองสามทับสองห้าหกศูนย์ ลงวันที่ สาม สิงหาคม หกสิบ มักจะถามว่า สวัสดีค่ะคุณครูเอกปฐมวัยทุกท่านนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้จะถึงวันสอบเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ เป็นช่วง สิบสี่ วันอันตรายเลยนะทุกคนนะ ตอนนี้คือนับเวลาเหลือ สิบสี่ วันแล้วนะคะ เหลือแค่ สิบสี่ วันเท่านั้นก็จะสอบครูผู้ช่วยก็จะลงสนามสอบกันแล้วนะคะ อ่ะ ทีนี้วันนี้เราก็จะมา มาติวกันมาแบ่งปันกันนะคะ ถือว่าเป็นการแบ่งปันนะคะ เรื่องที่จะใช้สอบครูปฐมวัยนะคะ ประเด็นสอบต่างๆนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน เหลือแค่ สิบสี่ วันเท่านั้นนะคะ คือต้องไฟลุกได้แล้วนะคะ ต้องไฟลุกนะคะ คืนหมาหอนวันหมาหอนนะ ของเขาจะเป็นแค่คืนหมาหอนของเราก็จะเป็นวันหมาหอนด้วย เอาหอนทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ อ่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ประเด็นสอบนะคะ กระทรวงศึกษาธิการได้มีคำสั่งเลขที่ หนึ่งสองสองสามทับสองห้าหกศูนย์ ลงวันที่ สาม สิงหาคม หกสิบ มักจะถามว่า หลักสูตรประกาศใช้วันที่เท่าไหร่ คำตอบนะคะก็คือวันที่ สาม สิงหาคม สองห้าหกศูนย์ หลักสูตรลงวันที่เท่าไหร่ คำตอบเหมือนเดิมนะคะ ก็คือวันที่ สาม สิงหาคม สองห้าหกศูนย์ หลักสูตรเริ่มใช้บังคับใช้ในปีการศึกษาใด คำตอบคือปีการศึกษา สองห้าหกหนึ่ง นะคะ ความรู้พื้นฐานหลักสูตรนะคะ การสะท้อนถึงพัฒนาการการเรียนรู้ที่แท้จริงของเด็กปฐมวัย ในการพัฒนาเด็กอย่างเป็นองค์รวมจะต้องพัฒนาผ่านการเล่นอย่างมีความหมาย การพัฒนาเด็กให้สมบูรณ์ทั้งสี่ด้านจะต้องสอดคล้องกับ หนึ่ง การทำงานของสมอง วงเล็บนะคะ สำคัญที่สุด สอง การอบรมเลี้ยงดู สาม การสร้างวินัยเชิงบวก สี่ สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ทำไมต้องส่งเสริมพัฒนาการเด็กให้สมบูรณ์ ก็เพื่อให้เด็กมีพัฒนาการและเกิดการเรียนรู้ของจุดมุ่งหมาย หลักสูตรที่ได้กำหนดไว้ ต่อไปแนวคิดหลักสูตร หนึ่ง แนวคิดเกี่ยวกับพัฒนาการเด็ก ความหมาย เกิดขึ้นเมื่อไร เกิดตั้งแต่อายุเท่าไหร่ ประกอบด้วยอะไรบ้าง ความหมายนะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นต่อเนื่องในตัวมนุษย์ เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่ปฏิสนธิไปถึงตลอดชีวิตนะคะ เกิดขึ้นตั้งแต่อายุเท่าไหร่ ก็ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาเลยค่ะ ประกอบด้วย สี่ด้าน ได้แก่ด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ ด้านสังคม แล้วก็ด้านสติปัญญานะคะ ต่อไป แนวคิดเกี่ยวกับการพัฒนาการเด็กอย่างเป็นองค์รวม และการปฏิบัติที่เหมาะสมกับพัฒนาการ การพัฒนาเด็กอย่างเป็นองค์รวม เป็นการคำนึงถึงความสมดุล ความครอบคลุมพัฒนาการเด็ก การปฏิบัติต่อเด็ก คำนึงถึงวัยและอายุของเด็กนะคะ แนวคิดที่เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการทำงานของสมอง สมองมีการพัฒนามาตั้งแต่ช่วงใด คำตอบคือพัฒนามาตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา ช่วงที่เซลล์สมองเติบโตและขยายเครือข่ายใยสมองอย่างรวดเร็วที่สุด ได้แก่ตั้งแต่แรกเกิดถึง สาม ปีนะคะ ปัจจัยในการพัฒนาสมองได้แก่พันธุกรรม โภชนาการ และสิ่งแวดล้อม หน้าต่างโอกาสแห่งการเรียนรู้ คือการเรียนรู้และทักษะบางอย่างจะเกิดขึ้นได้ดีที่สุดในช่วงเวลาหนึ่ง แนวคิดเกี่ยวกับการเล่นและการเรียนรู้ของเด็ก การเล่นเป็นหัวใจของการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เหมาะสมสำหรับเด็ก การเล่นอย่างมีความหมายเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ขั้นพื้นฐาน การเล่นอย่างมีความหมายเป็นองค์ประกอบสำคัญในกระบวนการเรียนรู้ของเด็ก ต่อไปแนวคิดที่เกี่ยวกับการบูรณาการ เด็กปฐมวัยเรียนรู้ผ่านการเล่น ครูจะต้องบูรณาการ วิชา วิทย์ คณิต ศิลปะ ภาษา ดนตรี การเคลื่อนไหว ในการจัดการเรียนรู้ โดยไม่แบ่งเป็นรายวิชา วงเล็บ บูรณาการผ่านการเล่น ยึดหลักการที่ว่า หนึ่ง แนวคิด เด็กสามารถเรียนรู้ได้หลายกิจกรรม หนึ่ง กิจกรรม เด็กสามารถเรียนรู้ได้หลายประสบการณ์สำคัญ วงเล็บ เพื่อที่จะบรรลุจุดมุ่งหมายของหลักสูตร ต่อไปแนวคิดเกี่ยวกับการประเมินตามสภาพจริง การประเมินพัฒนาการเด็ก ยึดวิธีการสังเกตเป็นส่วนใหญ่ จุดมุ่งหมายของการประเมินเพื่อให้ได้ข้อมูลเกี่ยวกับพัฒนาการ การเรียนรู้ของเด็ก ไม่ใช่การตัดสินการเรียน และไม่ใช่ และไม่ใช้บททดสอบในการประเมินนะคะ สาระสำคัญของหลักสูตร ปรัชญาการศึกษาปฐมวัย ความเชื่อ หลักแห่งความจริง การหาความรู้ ข้อสอบมักจะถามเกี่ยวกับอายุ การพัฒนาเด็กแรกเกิดถึง หก ปีบริบูรณ์ วิสัยทัศน์ การมองภาพอนาคต ภารกิจ ความก้าวหน้า ค่านิยม มุ่งพัฒนาเด็กทุกคนให้ได้รับการพัฒนาทั้งสี่ด้าน หลักการในการจัดการศึกษามี ห้า ข้อ วงเล็บต้องคำนึงถึงความสนใจ บวกความต้องการของเด็ก ข้อ หนึ่ง ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และพัฒนาการที่ครอบคลุมเด็กปฐมวัยทุกคน ข้อ สอง ยึดหลักการอบรมการเลี้ยงดูและการให้การศึกษาที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลและวิถีชีวิตของเด็กตามบริบทของชุมชน สังคม และวัฒนธรรมไทย ข้อ สาม ยึดพัฒนาการและพัฒนาเด็กโดยองค์รวมผ่านการเล่นอย่างมีความหมาย และมีกิจกรรมที่หลากหลาย ได้ลงมือกระทำตามสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เหมาะสมกับวัย และมีการพักผ่อนเพียงพอ ข้อ สี่ จัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้เด็กมีทักษะและมีความสามารถปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นคนดีมีวินัยและมีความสุข ข้อ ห้า สร้างความรู้ความเข้าใจและประสานความร่วมมือในการพัฒนาเด็กระหว่างสถานศึกษา พ่อแม่ครอบครัวชุมชน และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเด็กปฐมวัย จุดหมาย สี่ ข้อ สิ่งที่จะต้องเกิดกับเด็กเมื่อจบการศึกษาแล้ว โดยอยู่บนพัฒนาการทั้งสี่ด้าน ที่จะนำไปสู่มาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ต่อไปมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สิบสอง มาตรฐาน สูตรจำ สอง สาม สาม สี่ แบ่งออกเป็นพัฒนาการทั้งสี่ด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม สติปัญญา สิบสอง มาตรฐาน ยี่สิบเก้า ตัวบ่งชี้ คือ สูตรจำ สอง สาม สาม สี่ สองตัวแรกนะคะ จะเป็นด้านร่างกาย สองตัวแรกเป็นด้านร่างกายนะคะ คือมาตรฐานที่หนึ่ง ร่างกายเจริญเติบโตตามวัยและมีสุขนิสัยที่ดี มาตรฐานที่สอง กล้ามเนื้อใหญ่และกล้ามเนื้อเล็กแข็งแรง ใช้ได้อย่างคล่องแคล่วและประสานสัมพันธ์กัน ต่อไป ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านอารมณ์จิตใจจะมีสามมาตรฐานนะคะ อ่า สามมาตรฐานที่ว่าก็คือ มาตรฐานที่สาม มีสุขภาพจิตและมีความสุข มาตรฐานที่สี่ ชื่นชมและแสดงออกทางศิลปะดนตรีและการเคลื่อนไหว มาตรฐานที่ห้า มีคุณธรรมจริยธรรมและมีจิตใจที่ดีงาม ต่อไป ด้านสังคมนะคะ ด้านสังคมก็จะมีสามมาตรฐานเช่นเดียวกัน ก็จะมีมาตรฐานที่หก เจ็ด แปด นะคะ อ่า ด้านสังคมมาตรฐานที่หก มีทักษะชีวิตและปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาตรฐานที่เจ็ด รักธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม และมีความเป็นไทย มาตรฐานที่แปด อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ต่อไปด้านสติปัญญานะคะ จะมีทั้งหมดสี่มาตรฐาน จะเป็นมาตรฐานที่เก้าถึงมาตรฐานที่สิบสอง สิบสองนะคะ มาตรฐานที่เก้า ใช้ภาษาสื่อสารได้เหมาะสมกับวัย มาตรฐานที่สิบ มีความสามารถในการคิดเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ มาตรฐานที่สิบเอ็ด มีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ มาตรฐานที่สิบสอง มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ และมีความสามารถในการแสวงหาความรู้ได้เหมาะสมกับวัย